สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบบอร์ดไดมอเตอร์กัน พอเราเขียนโปรแกรมไปได้สักพักหนึ่งลองเอาอุปกรณ์อะไรไปได้สักพักหนึ่งเราคงจะมีจุดที่แบบ เราจะออกแบบเป็นนะ เราอยากรู้ว่า เอ้ยบอร์ดไดมอเตอร์ตัวเนี้ยมันดีกว่าอีกแบบหนึ่งอย่างนี้ยังไง ทีนี้เราจะมาลองเรียนรู้ไปพร้อมกัน ซึ่งอันนี้เป็นความรู้ที่ได้มาจากพี่ที่Deawareคนนึง เอามาแชร์ต่อนะ ก็คือว่า คอนเซ็ปต์ถ้าเกิดมอเตอร์อยู่อย่างนี้ เราจะให้มันหมุนไปทางขวาเนี่ย เราต้องปล่อยกระแสให้วิ่งผ่านตัวมอเตอร์ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากให้มันไปทางซ้ายอ่ะ เราก็ต้องปล่อยกระแสอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาอย่างนี้ถูกปะ แสดงว่ามันมีการ on off ของทิศทางว่าจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ อะไรก็ตามที่ควบคุมกระแสได้ แสดงว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆกับสวิตช์ อันนี้ก็ลองทวนเป็น ความเข้าใจพื้นฐานไอเดียก่อนนะ ว่า ถ้าเกิดเราอยากให้มอเตอร์มันหมุนมาทางขวาเนี่ย เห็นว่าทิศทางมันมาจากฝั่งนี้ เราต้อง on กับ off ตัวไหน ระหว่างสองข้างนี้ ก็ต้องเป็นตัวนี้ใช่ปะ เราปิดตัวนี้ไป ปิดสวิตช์ปุ๊บ กระแสวิ่งมา แล้วทีนี้ 12 โวลต์ต้องลงกาว เราจะปิดฝั่งไหน ก็ต้องเป็นฝั่งนี้ ทีนี้ ถ้าเราอยากให้มันหมุนไปทางซ้ายบ้างล่ะ หมุนไปทางซ้าย หมุนทางซ้าย อ๋อ หมุนทางซ้าย เราจะปิดฝั่งนี้เหมือนเดิมป่ะ ไม่แล้วนะ เราต้องปิดฝั่งนี้นะ เพื่อช็อตฝั่งเนี้ย ให้กระแสมันวิ่งมาผ่านมอเตอร์ลงมาได้ แล้วถ้าจะกาวล่ะ เราต้องการกาวฝั่งไหน มาทางนี้แล้วน่ะ เหลือมันอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ตรงนี้มาก ใกล้ตรงนี้มากสุดละ เนี่ย ใกล้ตรงนี้มาก เราต้องปิดฝั่งนี้นะ โอเคปะ ลงมาแล้ว โอเค คราวนี้ทุกคนเข้าใจแล้วถึงไอเดียใช่ป่ะว่า เอ้ย ปิดฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ บนล่างเนี่ย ทำให้มันหมุนไปทางขวาได้ ปิดอีกฝั่งหนึ่ง หมุนไปทางซ้ายได้ ทีนี้เราลองมารู้กันว่า เฮ้ย อะไรอุปกรณ์อะไรที่ทำหน้าที่คล้ายกับสวิตช์ ปกติเขาใช้อะไรไปคุมมอเตอร์ ทรานซิสเตอร์วะ หรือไม่ก็รีเลย์ แต่อันนี้เราจะพูดถึงทรานซิสเตอร์ก่อน ทรานซิสเตอร์ มีกี่ประเภท 2 วะ ยอดนิยมความรู้พื้นฐานที่ทุกคนควรรู้ NPN อีกตัวหนึ่งคือ PNP โอเค สัญลักษณ์ของ NPN เป็นไง ขาพุ่งออกนะ ปุ๊บ แนทสมมุติว่าเส้นมันตรง สมมุติครับสมมุติแล้วตัวนี้เป็นขา base อันนี้เป็นขา collector แล้วนี่เป็น emitter มันก็ แล้ว PNP อะ ยังพุ่งออกอยู่ป่ะ ไม่แล้วเนาะมันต้องตรงข้ามกันดิถึงจะเป็น PNP ใช่ป่ะพุ่งเข้า แล้วตรงนี้ก็ออก ปุ๊บ เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น base ส่วนนี้เป็น emitter อันนี้เป็น collector ก็คือว่า ทรานซิสเตอร์เนี่ยจะใช้หลักการว่ากระแสไปควบคุมกระแสฝั่งนี้ก็คือมันจะจ่ายกระแสเข้าทางฝั่งขา base ซึ่งของ NPN เนี่ย ฝั่ง base ตัวนี้จะมีค่าแรงดัน เป็นศักย์สูงกว่า emitter เพื่อให้กระแสจาก collector ตรงเนี้ยวิ่งลง emitter ได้เป็น ICE แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้ PNP บ้างล่ะ เราต้องปล่อยกระแสจากตรงไหน คือเข้าฝั่ง base แหละ แต่ว่าอันนี้จะกลับกัน มันเป็น emitter ที่เป็นแรงดันสูงกว่า ตัว base เพื่อให้กระแสมันวิ่งจาก emitter มาลง collector ได้เป็น IEC ทีนี้เราจะเอา ICE และ IEC สองตัวนี้น่ะ มาควบคุมทิศทางของมอเตอร์กัน แต่ทีนี้ เราจะเอาตัวไหนไปใส่ล่ะ PNP ไปไว้ตรงไหนบนหรือล่าง ต่อ 2 ตัวยังไง หรือเป็น PNP หมดเลย ได้หรือเปล่า โอ้ อ่ะ ลองดูกัน ถ้าเราเอา PNP ต่อกับ PNP อันนี้มัน E กับ C ใช่ป่ะ ตัวนี้ตัวที่จะมาต่อมันจะต้องเป็น common ร่วม ถ้าเราเป็น PNP ต่อกับ PNP ปุ๊บ อ่ะ ลองคิดภาพดู C ไหลมา E ได้ป่ะ ไม่ได้ ถูกป่ะ คือ PNP มันต้องไหลจาก E มา C อ่ะ แสดงว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้มันต้องเป็น NPN ใช่ป่ะ ต่อ common collector ร่วมกัน เพื่อให้มันไหลจาก C ลงมา E ได้อีกทีหนึ่ง ไหลแบบยาวๆเลย ทีนี้รู้ละ ทรานซิสเตอร์ฝั่งเนี้ย ต้องเป็น PNP ลงมา NPN แน่นอน แล้วก็ลองมาดูรูปกัน ปุ๊บ ที่วาดวงจรไว้ จริง อันนี้ก็คือ PNP เพราะว่าขามันพุ่งเข้า อันนี้ NPN ที่เมื่อกี้บอกว่าตัวนี้เป็น emitter นี่เป็น collector แล้วมันต่อ common collector ร่วมกันลงมาเป็น ตัวนี้เป็น emitter อ่ะ ส่วน 5 โวลต์ตรงเนี้ย 5 โวลต์ตรงนี้มาจากไหน มันคือฝั่งของ controller อย่าง Arduino ใช่ป่ะ เราก็ต้องการแรงดันที่เข้าตัวบอร์ดเนี่ย 5 โวลต์ ส่วนตัวนี้มันเป็น power ที่จ่ายให้กับทั้งวงจรเลย 12 โวลต์ แล้วทีนี้อ่ะ พอเราจ่าย logic เข้าไป ปล่อยไฟเข้าไปปุ๊บ ทรานซิสเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวขับกระแสเพื่อไปให้กระแสตรงนี้มันไหล เราก็เลยต้องใส่ R เข้าไปเพื่อกันไม่ให้กระแสมันเกิน แล้วก็ เราใส่เข้ามาปุ๊บ เราต้องการให้ไมตรงฝั่งนี้มัน high มอเตอร์มันก็เลยหมุนมาฝั่งนี้ได้ปุ๊บ ทีนี้ เราอยากให้ฝั่งไหนมัน on ล่ะ จำรูปแบบสวิตช์เมื่อกี้ได้ปะ ถ้าเราอยากให้มันไปทางขวา เราให้มันฝั่งนี้มันวิ่งมาแล้ว 12 โวลต์มาแล้ว คราวนี้มันต้องการกาว ก็ต้องเป็นตัวนี้ใช่ปะ แล้วก็ต้องใส่ logic ตัวนี้เข้าไปใน โปรแกรมที่เขียนว่า Digital Write High กับ Digital Write Low ฝั่งนี้ แต่ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ถามว่าดีไหม ยังไม่ดี ทุกคนรู้เปล่าว่าไอ้ตรงนี้มันยังมีข้อเสียอยู่ ข้อเสียอะไรอ่ะ มอบ้ามอบ้า มันก็คือ นี่ไง ขากาว มันยังต่อกาวร่วมกันอยู่ แล้วกาวร่วมกาวมันไม่ดีหรอ ก็คือว่า อันนี้มันเป็นของฝั่งแรงจ่ายใช่ป่ะ power อันนี้เป็นฝั่ง controller เวลาคือบางอันนะเวลาใช้ไปอ่ะ มันจะเกิดสัญญาณกวนกันได้ระหว่าง controller กับ power ทำให้สัญญาณมันเพี้ยนไปเลยหมดเลย เวลาเรากำหนด logic ให้มันอ่ะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆ ถามว่าแก้ได้ไหม แก้ได้ มันมีอุปกรณ์อีกเล็กอีกตัวหนึ่ง มันชื่อว่า ว่าว่าว่า <laughs> เด็กประจำน่าจะรู้คำว่าว่าว่าเนี่ย มันชื่อว่า Opto Opto เนี่ย หลายๆคนบางคนอาจจะเคยใช้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่เคยเลยไม่รู้จักเลย คือ Opto เนี่ยจะเป็นทำหน้าที่คล้ายกับสวิตช์ที่ควบคุมด้วยแสง ซึ่ง มันจะช่วยแยกระหว่าง controller กับ power ออกมาได้ เป็นยังไง เดี๋ยวดูรูปกันเลย ตึ้ง อ่ะ อันนี้คือ ไม่ อีกแบบหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก่อน ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวพูดถึงอีกทีนึง ก็คือว่าอันนี้เป็น opto แบบแรก คือเห็นว่าเอ้ย กระแสเนี่ย มันวิ่งฝั่งนี้ อันนี้ฝั่ง controller นี่ฝั่ง power อันนี้ก็วิ่งฝั่งนี้ กวนกันปะไม่ อันนี้อะ อย่างนี้ อันนี้วิ่งอย่างนี้ นี่ก็มานี่ กวนกันปะไม่คนละทิศทางแล้วคนละทิศทาง อันนี้ได้ตั้ง2ทิศทาง อันนี้ได้แค่1ทิศทาง คือ opto มันมีหลายแบบใช่ปะ แล้วถามว่า อีแบบเนี้ย ดีไหม ยังนะ มันเวลาเราจะใช้อ่ะ เราต้องไป ต่อกับ IC Motor Drive อีกทีนึง แต่ไอตัวเนี้ยมันออกแบบมาโดยเฉพาะเลยเพื่อเอาไปขับตัว MOSFET Motor Drive ซึ่ง ที่เราจะแนะนำมาเหรอ ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น TLP 3 2 เอ้ย ไม่ใช่ TLP ไอโยโย่ 250 อันนี้จะเป็น IRF 3205 ก็เรามาดูจาก Data Sheet นะ อันนี้จะเป็นของ เหมือนแบบแรกอะ IRF 3205 เห็นป่ะมันมีทรานซิสเตอร์ตัวเดียว แล้วก็ที่อยากแนะนำบน Data Sheet ก็คือ RDS เป็น R ระหว่าง เป็นความต้านทานระหว่างขา drain กับขาซอส สำคัญยังไง คือเวลาเราออกแบบมอเตอร์ไดร์เนี่ย เราจำเป็นจะต้องรู้ว่า คือ เหมือนบางทีเวลาเราใช้กระแสไปเนี่ย มันจะเกิดความร้อนเกิดขึ้น กระแสเกินหรือว่าเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ย เราจำเป็นต้องมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า heat sink ซึ่ง R เนี้ยเอาไปคำนวณในสูตร power ได้ power ในที่เนี่ยไม่ใช่ power ที่ออกมาจากตัววงจรนะ แต่เป็น power ที่เป็นความร้อนที่ MOSFET มันจ่ายออกมา ซึ่งเราก็ใช้สูตร power ธรรมดาเลย จำได้ว่า P เท่ากับ IV I กำลัง2 R P เท่ากับ V ส่วน R ถือว่า V กับ P เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R โอเค ก็ ทีนี้ เมื่อกี้เปิดผ่านๆอันนี้จะเป็นของตัวแรก ซึ่งที่บอกไปแล้วว่ามันยังไม่ค่อยดีคนไม่ใช้กัน มันไม่เหมาะกับไม่นิยมกับ ขับกับพวกกระแสสูงๆ เพราะว่ามันมี R pull up ไปต่ออยู่ ทำให้เวลาชาร์จมันช้า แต่ถามว่า discharge มันโอเคไหมโอเค แล้วไอ้แบบเนี้ยล่ะ ลืมบอกใบ MOSFET อ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ปึ๊บ อ่ะ MOSFET มันจะมี2แบบ คือ N channel กับ P channel อันนี้เป็นขา drain นี่เป็นขา gate นี่เป็นขาซอส ซึ่งถ้าพุ่งเข้าแบบนี้ต้องเป็น N channel ใน MOSFET นะ ก็ในทฤษฎี MOSFET อาจจะมองว่า E แบบนี้ ระหว่าง gate กับซอสเราสามารถมองเป็น capacitor ได้ก็คือตัวนี้ E source โอเคป่ะ แล้ว นะ เราสามารถคำนวณหา อันนี้คือเขียนย่อๆตัวทรานซิสเตอร์ว่ามันเป็นแทนสวิตช์ ไหลได้2ทิศทาง ซึ่งไอตัว capacitor เนี้ยเราสามารถคำนวณเวลาที่ใช้ในการชาร์จได้ด้วยจากสูตร tau เท่ากับ R tau เอ้ย RC ซึ่งในที่นี้ถ้าเราต้องการที่จะให้มัน ชาร์จไวๆ แล้วก็ต้องให้ R เนี่ยมีค่าต่ำๆ มีค่าต่ำๆมาก ถ้าเรา เอา R สูง C สูง ปุ๊บ เป็นไง tau ใช้เวลามากเลย ชาร์จช้า เพราะฉะนั้นต้องให้ R มีค่าต่ำๆจนเกือบเข้าใกล้ศูนย์เลย ในที่นี้ก็เลยไม่ได้ใส่ R เข้าไว้ ไม่มี R pull up ที่มาทำให้ชาร์จมันชาร์จเหมือนกับแบบแรก โอเคปะ ทีนี้ อย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ว่าเราเปรียบเทียบระหว่างทรานซิสเตอร์กับ MOSFET ทรานซิสเตอร์ตอนแรกกับ MOSFET ตอนหลังที่มี opto มาช่วย ซึ่ง MOSFET เนี่ย มันจะมีข้อดีกว่าตรงที่ว่ามันขับกระแสกับแรงดันได้สูงกว่าทรานซิสเตอร์ แล้วก็พลังงานตกคร่อมน้อยกว่า ความร้อนน้อยกว่า ความถี่ที่ใช้สูงกว่าด้วย แต่ข้อเสียตรงที่ว่ามัน sensitive กว่าตัวทรานซิสเตอร์เฉยๆ แต่ถ้าให้แนะนำคงไม่ได้ให้ทุกคนใช้ตัว TLP 250 ของตัวรูปแบบที่2หรอก คงจะใช้เป็น IRF 540N หรือ IRF 9540N มากกว่า เพราะว่าไอตัว TCP 250น่ะมัน ใช้แต่แบบเหมาะกับพวกขับกระแสสูงๆ แต่โวลต์ต่ำโวลต์ต่ำ ราคาแพงด้วย ทีนี้ เราลองมาดูรูปแบบเต็มกันระหว่าง Opto กับ MOSFET ก็คือแบบนี้ อันนี้พุ่งเป็น P channel อันนี้เป็น N channel อันนี้เราใส่ logic เข้าไปเป็น 1 ปุ๊บ เป็น high ใช่ป่ะคือจำไว้เลยว่าของ P channel อ่ะ ขา ซอส ต้องมากกว่าขา C ซึ่งตอนนี้ 12 โวลต์มันมากกว่าอยู่ ทำให้มันไหล เราต้องการให้มันไหลไปทางขวา ถ้าตัวนี้ใช่ป่ะมันเป็น 1 มันไหล แต่ถ้าเป็น N channel มันจะ off อันนี้เป็น P channel เหมือนกัน ส่วนนี้ ถ้าเราอยากให้ตรงนี้ คือเราต้องการให้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้มัน on ใช่ป่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เราจะให้ตัวนี้ เป็น 1 ก็คือว่า P channel อ่ะ ถ้าเกิดเป็น 1 เป็น 1 P channel 1 เอ้ย S มากกว่า G ใส่ 1 เข้าไป on ใส่ 0 คือ off N channel ล่ะ N channel คือ G ขาเกตมากกว่าขาซอส ใส่ 1 เข้าไป off ใส่ 0 เข้าไป จะ on เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราอยากจะให้ฝั่ง ถ้าเราอยากให้มอเตอร์หมุนไปทางขวาใช่ป่ะ เราต้องให้ตัวนี้ on กับตัวนี้ on ซึ่งตัวนี้เป็น P channel P channel จะต้องให้เป็น ตัวนี้ต้องให้ logic 1 เข้าไป แล้วตรงนี้ต้องเป็น ให้ตัวนี้ on N channel on ก็ต้องเป็น logic 0 ใส่เข้ามาปุ๊บ แต่คือไอ้แบบเนี้ยมันยังมีข้อเสียอยู่อีก 12 โวลต์มันมีโอกาสที่จะไหลลงกาวตรงๆเลย ซึ่งก็คือเกิดการช็อตขึ้น มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า dead time หน้าตามันเป็นแบบนี้แหละ นี่ I source วิ่งลง I sink 12 โวลต์ลงมากาว อันนี้เป็น P channel นี่ N channel ใช่ไหม อันนี้ I source เส้นนี้ I sink อันนี้คือช่วงเวลาที่เกิด dead time dead time คืออะไร dead time คือ dead time คือ กระแสไหลรุนแรงมาก เป็นปรากฏการณ์ที่ 12 โวลต์ไหลลงกาวตรงๆ เหมือนช็อตเข้าหากัน เราไม่ต้องการให้เกิด ทีนี้วิธีการแก้ เราก็ต้องขยับตัวเส้นนี้มันไปทางซ้ายใช่ไหมแล้วนี่ไปทางขวาให้ตัวกราฟพื้นที่นี้ให้มันหายไป ก็คือ ของ I source ต้องทำลดลงก็แสดงว่ามันต้องเร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วไอ้ตัวเนี้ย ทำมากขึ้น ขยับไปทางขวาใช้เวลาเส้นสีม่วง แต่ทีนี้เราไม่สามารถทำให้มันเร็วขึ้นได้ เวลาเราเปิดก็คือเปิดเลยใช่ไหมเวลาเปิดวงจร แต่เราสามารถหน่วงให้มันช้าลงได้โดยการใช้ R เข้ามา ทีนี้เราหน่วงมันได้เราจะใช้ R ทีนี้เรารู้แล้วว่า มันมีขาที่เรากำหนดไปแล้วว่าเรารู้แล้วว่าจะกำหนดทิศทางมอเตอร์ให้มันหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาเนี่ยสองทิศทาง เราต้องใช้2ขาหลักๆคือดิจิตอลไว้ พินมอเตอร์ตัวหนึ่ง กับตัวที่2ขา เรารู้แล้ว2ขาหลักๆที่จะทิศทางซ้ายขวาเนี่ย high กับ low ขึ้นลงเนี่ยให้มันหมุนไปทางขวาเนี่ยคืออะไร มันมายังไง ทีนี้เหลือขาเพา ขาเพา ก็คือแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เกิดเพาขึ้น เรา แก้ตัว 12 โวลต์ที่ลงกาวตรงๆในการต่อ R เข้าไปก่อนที่จะถึง opto แล้วตัว opto เนี่ยก็จะมีตัว logic ที่มันกลับวงจรได้ด้วย ซึ่งไออันเนี้ยขา enable คือขาที่ไปกำหนดเพาใช่ว่าอันนี้คือเราต่อกาวร่วมกันตรงนี้ แต่กาวเนี้ยกาวที่1กับกาวที่2ตรงนี้แยกกันนะ อันนี้เป็นฝั่ง controller นี่ฝั่ง power ก็ ถ้าเกิดเราใส่ enable เป็น0เข้าไปปุ๊บ พอกาวตรงนี้เป็น พอตรงนี้มันเป็น0ปุ๊บ ตรงนี้ไม่ทำงานใช่ปะ ไม่มีไฟไปตรงนี้ ตอนนี้ทำงานนะ นี่ก็ไม่ทำงาน พอไม่ทำงานตรงนี้ขาดกาว ฝั่งนี้ก็ไม่ทำงาน แล้วกาวฝั่งนี้อ่ะ กาวฝั่งนี้ไฟมาทางนี้ปุ๊บ ทำงานไม่ทำงาน ก็แสดงว่า พอ ตรงกับที่เขียนโปรแกรมนะว่าถ้า enable เป็น0คือมอเตอร์ทุกตัวไม่ทำงานเลย เพราะมันขาดกาวไปมีแต่12 12โวลต์มันไม่ทำงาน ถ้าใส่1เข้าไปอ่ะมันถึงจะทำงาน ทีนี้มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากการกำหนดเพาแล้วตอนนี้เรารู้2อย่างแล้ว อันนี้จะเป็น ไดอะแกรมวงจร ออกแบบมอเตอร์ไดร์ที่ออกแบบขึ้นมา ซึ่ง เราจะเห็นว่าในที่รูปที่ว่าจะไม่มีส่วนนี้อยู่ ไอ้ส่วนนี้เนี่ย กับส่วนนี้เราจะมาพูดถึงกัน อันนี้คืออะไร อันนี้มันป้องกัน back EMF back EMF คือการต่อต้านกระแสแบบบางทีเราไปกดหยุดมอเตอร์เลยทันที มันไม่ยอมหยุดอ่ะ มันยังมีไฟค้างอยู่ มันเหมือนกับว่าพอเราหยุดมันพยายามต้านตัวมันเองเพื่อที่จะให้มันไหลต่อ ทีนี้เราก็เลยต้องใส่ไดโอดเข้ามาช่วย ทีนี้แต่ของ P Channel เนี่ย เราจะเป็นอย่างนี้แทน เราพอใส่1เข้าไป ปุ๊บ มันจะเลือกผ่านไดโอด ตัวเนี้ยพอใส่1เข้าไปอ่ะจะกลายเป็น discharge แต่อันเนี้ยพอใส่1เข้าไปปุ๊บ มันเลือกผ่าน R มันจะกลายเป็นชาร์จ ซึ่งทั้งสองอันเนี้ยคือ ชาร์จช้า แต่ discharge ไว เนี่ยชาร์จมันจะเข้าทางขา gate ใช่ป่ะถ้าใส่เป็น0ใช่ป่ะ มันเลือกผ่าน R เข้า gate อันนี้คือชาร์จช้าเพราะมันผ่าน R 0 0มันก็ผ่านตัวนี้ เข้า นี่ เป็น discharge ไว ช้าๆเพราะผ่าน R โอเค จบเรื่องการออกแบบมอเตอร์แล้วค่ะ บาย